เว้าขวัญเจ้าของสวนได้ไหม
เว้าตัวเจ้าของบ่อยู่ถึงเจ้า
เอา อยู่ก็เว้าคือเก่า
ป้าว่าสิเล็บมือวันที่ห้าไม่ไปต่างขึ้น
มันเล่มได้อยู่ดอกข้อยเห็นไอ้เกียรติเอาลงอยู่
เออ มือมือว่านนี่แม่ป้าก็เก็บมาตำไปวัดมื้อเช้านี่
อืมงามเนี่ย
ไปวัดจักเทียก่อนซ้ำเลย
ถ้ามันตลกว่าต่อไป
มาเจ้าเบิ่งเอาโลดไทบ้าน
อันยังมาเศร้าว่าสัน
พี่น้อง เจ้าของสวนบ่อยู่เดะนี่ มีแต่
เอาหน้ามันเอียงกะ
เฮ็ดงานมาเฮ็ดข้าวน้ำมาเฮ็ด
เรียกงานว่าเฮ็ดไปหากินข้าวกินน้ำนะผู้นั้น
หากินเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่
เออ
เฮียนนั่นเฮียนนี่แล้วพอมาบินบาทสิใส่บาทละจมไม่ผัว
เออ
ต้องพอเบอร์เลยแหล้ว
แล้วพอก็ฮือ
ด่าไผ
ไหว้ไผน้อแม่ออก
ตลกไหม
ไหว้ผัวบ่ได้ไหว้แล้วพอดอก
มองนี่ที่ตายเป็นเดือนนี่
บาทนี้
แม่น
หามาสัตว์
โดนเติบ ผัวมาที่บ้าน
มันก็หามากอะไรได้กิบมาหมองใดที่ที
ผัวมา ผิดกันแม่นั่งตีกันตีกันใช้หนาพระ
อืม
วันนี้พาว่าน
ครับต้องเอาหญ้าออกก่อน
พากับว่ากานะมาตีไปตีมา
จั่งโยงแบบนี้ได้
สู้กันวันนี้ปั้นเข่าเจอใส่บาทพันเนี้ยบัด
เนี่ย
กูเมียก็เลยไปจับออกมาแม่มอเสียสินจากกวางรวยรวยล้อหีนั่นน่ะ
ให้บาท
เสร็จแล้วแล้วเอามาซะแม่ฮะ เดี๋ยวใส่บ่บาทพะนะ น้องพ่อก็ว่าอยากรับที่ประตูบาท
มันตกดินแล้วเนาะ ยำไปก็มีแต่ขี้ดิน
เจ็บสินอยู่ตั้งหาก
ยำไปก็มีแต่ขี้ดินนั่นขอบแคบขอบแคบไปแหล้ว
ว่าเขามันเหนื่อยก็เลยสิปั้นก็เลยบ่ไปหุสิ้น
น้องพ่อก็หันหน้าหันหลังอยู่อยากรับ วันนี้ห้องซะน้องพ่อที่บ้านนี้ วันนี้พ่อมาเอาแม่นว่าไป เพิ่นว่ามาเอาแต่ว่าเปิดบาทอยู่มันย้อนเข่าเลยว่าแม่น ย้อนเข่าบาทเลย ไปว่าคือแม่นแต่ว่า
นี่ปลายขันแบบของประตูนี่ไป แท่งเหล็กยาวๆขึ้นไป
เนี่ย
เออ อยู่คิงนิ่ง
บักตามคันนั่นมือฝนตกต่อคันไหเกียนล่างถ้วย
อืม ลวด
เดี๋ยวมีอันนึงสิหามาใส่ดอกใส่บ่ยบนชาติหนึ่งว่านี่ได้นี่
เอาลงซื้อที่ต้นคันเอาขึ้นสูงซะที่ต้น
นี่นี่แหละประตูน้องข่อยแม่
แม่น คันคันสูงมันก็อีกอันหนึ่งคัน
เนี่ยข่อยเอา ข่อยเอานี่ใส่เนี่ยข่อยเอา
โอ้อันนี้ซื้อมาแต่อันปุ่นแม่นบ่บ้าน
คันมัน ถ้ามันสูงมันนั่นแหม มันมันเฮ็ดให้
เขียวแม่นบ่
อั่น
บัว
อันนี้ไหม
ลมมัน
นี่นี่
ร่วงอะนะ
เออน้องประตูน่ะบันเขียว
ซื้อแล้วมันเสียวของกูนี่
อันนี้เฮามันใหญ่หลายก็สิแม่นแม่นบ่
เออ ลืมเบิ่งร่มแหม สีใหม่ใหม่
ซื้อมาเม็ดนี่แม่ป้าเขาก็ออกมาเนี่ย
อันนี้ดาวใหม่ อันนั้นดาวแต่โดนแล้ว
ซื้อมาสองอันอันละร้อยเศร้าซื้อมาแตะบันเสียว
อันนี้ อันนี้แฮ่งแล้วเลยนี่ขาดเป็นรูจุกโป่งเลยเหรอ
นั่นยังงามนั่นของเจ้าภาพ
ราคาว่า
<laughs> เบิ่งโลดครับของเจ้าภาพนี่ร่ม ขาดแล้วขาดอีกบ่ซื้อจักเที่ย
เจ้าภาพเฮ็ดเป็นไง
เบิ่งแหน่ตาบแล้วตาบอีก สองอันมาตาบใส่กัน
ผู้อัน ผู้หลงว่าท่านผู้ยุ่งบัดนี้
ยกไปนั่นยุ่งไปนั่นหรอ
<laughs> ยายนางมาลงน้ำตุข่อยเจ้าหามยง <laughs> พี่โตยงผู้เดียว ไม่สิทันกัน
เออลงไปนำก็ได้ดอก
เสียบ่ไปเมื่อนั้นไปอีเกียรลกกูเป็นผู้ยกอีเกียรลกว่าท่านกูแม่
เอาของเจ้าภาพนี่แหละ
ลบบ่ทัน
ย่องมันก็ได้ไว้นอนหลกแต่ว่าเอาสูตรต้นเนาะแม่เอ้ย
นี่ครับ
ตุกข่อยก็หลกแล้วก็นี่ตุกข่อยจังย่องเมียนเอาสละ
โอ้ย
แต่จะไปเฮ็ดไปพร้อมกันนี่บ่แล้วง่าย
เสา
นี่จังซี่ล่ะเพิ่นมาว่าบ่ทันได้ย่องได้จักแถวก็สิว่าอีกยากอีก
อืม
ยาก เฮ็ดจังซี่ล่ะเฮา เดี๋ยวว่าอยู่น้ำเฮาบ่
อ้าเฮ็ดหยังอยู่สิว่า
บ่เฮ็ด
เจ้าภาพบ่มีแนวดีจักอัน
บ่มีแล้วที
งานรับเหมาหรืองานรายวัน
<laughs> บ่มีแนวถูกใจจักอัน
เมาเอาได้นะเฮาบ่ต้องไล่วันว่าซั่น
เขาก็เอารายวันตัวก็เฮ็ดซ่าๆได้หลายๆมื้อ
บ่เมาเอา
อันนี้ป้าแม่ป้าเจ้าจะให้ตัวใครแบบเหมาแบบแบบไล่วันว่าซั่น
เห็นไหม ถือผู้ละพันตัวที่แล้วนะ
บา
ป้าดเถอะ
เบาหวานเลาขึ้นพอดีล่ะ
บ่กูเด้
ก็เฮ็ดเอาตอนแล้วสิว่าว่าติ
อาศัยว่าถ่อมมันสิได้เอิ้นรถวีโว
<laughs>
เจ้าภาพก็สวยเมยแม่เฮาเฮ็ดได้กันนี่เด้เฮานี่ เจ้าภาพบ่มาคุ้มงานแหม
ถ้าปานนั้น แม่ออกมาเบิ่นแม่ออกมายังมาว่ามาสวยๆพะนะว่าแม่แม่
เล่าว่าข่อยจะว่านึงเจ้าเครื่องแรงติกะสร้างห้องอันห้องเจ้าของมายามใดก็ได้ก็ว่า
คลิป คลิปนี้นี่บ่ได้เอาสาระหยังมากมาย
เว้าพื้นเจ้าหัว
คลิปเว้าขวัญเจ้าของ
ส่วน
<laughs> คลิปเว้าขวัญเจ้าของ อั่นเจ้า
บ่ได้หยังมาก
เจ้าของสวนครับนี่
มาจังไดอีก
มันบ่กล้าว่าดอกมันได้หลายแล้ว ป้าโทษตั้งแต่มันโลกกันลูกสาวอันกับ ลูกเขยมันโลกไว้มื้อละสามแถวหนึ่ง แต่สิมาเว้า
นี่มันมีไปฮอดนี่ฮอดต้นบักหุ่งน้อยสองต้นนี่ นอกนั้นมันก็แล้วไป
แล้วมันยังขึ้นน้ำก้นกับสร้าง
เห็นย่างกายมาหว่างหนึ่ง โอ้โอ้โอ้ ห่มเอ้ย เห็นหม่อมปีนี้เด้อ
เราแล้วมีหลายก็สิไปห้องเจ้าของอีกก็บ่ค้านเขา
โอ้มันป่าคือกันละไป
ผู้ใด
อันที่บ่ได้อันที่มันรอดมือเฮานั่น
ผู้ใดมาปีกปากปีกปาก
แล้ว คน ที่โดดเด่น
ใส่หม่อมย้านแต่คนรู้เนาะ
เนื้อใส่ล่ะ
พู้น
เสียงก็เย็นเลย
ข่อยยังบ่ยากสิ
สิแม่น
เป็นยังไง
สิแม่นมั้ง คุมหม่อมซะดิบดี
ลุงไร
เสียงบีบแก๊บปิ๊บ
แม่นบ่ยางมาพี่
อือ
หูบ่ดีเด้
ยางมาพี่ยางมาพี่
ป๊าด เสียงไปนำลมมึงว่าดังข้อยติ เราเว้าขวัญอยู่นี่เจ้าภาพได้ยินแล้วล่ะ
เจ้าภาพเต้นดงดงเหรอ
เพราะว่า
นั่น
ลมมันไปทางพู้นแหม เสียงก็ไปนำกัน
แต่ตาเว้าจะมันอีหยังเขาว่ามันนั่งเฮ็ดอีหยังฝรั่งเจ้าเฮ็ดหยังกูสิแต่งแนวไปเพ้นเอา
<laughs>
ยากบ่ได้จะสิไปเพ้นหยัง
มันบอกมาผมกำลัง
เห็นฝานบักฮุงก็ว่าเอ้าคือสี่โมงคือสิฝานบักฮุงไว้แท้
ไป ว่างบอกมาผมกำลังกินของง่าย
กูสวดแล้วกูสวดแล้วก่อนนึงน่ะมาจมให้กู
ว่างกูก็ลวงมาผีเลยดิ
ไม่ใช่ค่อยไปเฮ็ดอัน
ย่าน้ำน้ำน้ำในอีกมึงไปซื้อว่าเป็นที่มึงมาสวยๆพะนะ
ผัดกะเพราอัน
สิซื้อบ่ซื้อดีล่ะ
ติดใจผัดกะเพรากากหมูได้แม่
อืม
เฮ็ดกินแน่เพิ่นว่า เจียวหมูไว้หั่นล่ะแล้วค่อยมาเฮ็ดดอก
<laughs> อยากกินแต่ว่ากิน
สิมาใส่ข่อยก็มาใส่ข่อยก็คิดค่าเพิ่มเด้อค่าเชฟกับค่าเฮ็ดเวียก
แต่ว่าเฮ็ดบ่เป็น
เกียรติว่าสิพาลูกเราไปโรงเรียนไปสิบุ มาต้องเรียนแล้วสิมายุ่ง
มันพัดอันนี้แล้ว
มาผัดอันผักให้มันหลายอยู่แล้วไปบ่
พัดพักให้เนี่ยแม่สิไปเพี้ยนอยู่
จังซั่นเด้อ
ยะแม่ <laughs> ได้ซื้อใหม่
ตักให้ยาแม่อยู่
พ่อใหญ่ไลอยู่บ่นั่น ว่ามันแม่นบ่นั่น
แม่น
ลองเอิ้นเบิ่งเนี่ย
พ่อแม่นถีแต่แต่แต่
รถพ่วง
รถพ่วงพญาบ้านยานนั่นล่ะ มาถามเรียงเบียบอกพริกนะอย่างบุ
สิแม่นบ่
ถ้าคือสิไปเอาบ่เอาสงขันรถ
อันปลูกคือบ่ปลูกของคนคือจังหญ้าคือ
เอาปะโต
ปลูกแล้วเดะ
อันปงยอดตะหมอแต่แม่อยู่อันอันนี้กับบ้านสารพัด
เพิ่นปลูกไปแล้วเดะปะโต้
เจ้า
คือกัน
แต่ว่าบ่ทันได้เสียหญ้าอยู่
นี่กับบ้านสารพัดนั่นทอดข้าวสารมาแล้วกับบ่
แม่ใหญ่นั่นก็สารพันบ้านหนองฮีน
คือว่านั่นเสียหญ้าออกเท่าละเอาอันปุ๋ยใส่ให้มันแตกขึ้น
แม่นของแท้
ของแท้
พู้นน่ะเสียงมาก่อน ไปแล้ว
เป็นละลาย มันบ่ไป
ก็ละลาย
เจ้าภาพไปทาง <laughs>
แต่พาอันลูกสาวก็ลูกเขยก็ซัดเข้าพุ่นล่ะเอารถไปเฮ็ด
อันมือมือรุ่นกับมีดิเออ
ก็อันมือบ่ยากบ่ไป
จ้า
มือรุ่นกับมี
ไปท่วงแต่มื้อเช้าแล้ว
บ่จ้างคนบ่ไป
อันไปเสียมื้ออื่นบ่ได้เตะหงบ่ปะโอ้ตัวละ
เอ้า ห่ามื้ออื่นห่าสามี
เป็นว่ากันมา
ห่าสามีบ่ บ่เที่ยงเดะ
ลกง่ายเฮาแม่นบ่
อืม
ช่วยกัน
ความคิดของเขากูคิดว่าดินี่
จ้างแล้ว
จ้างแล้วมันมีคนมาให้แล้ว เขาจะช่วยโอกาสไปเฮ็ดในมือนี้อย่างซี่แหม
อืม เฮ็ดธุรกรรมหยังเจ้าของ
โอ้มันรุ่นมามันจะ
มื้อรุนมาเจ้าของก็มาย่องเอง เฮ็ด คันเฮ็ดแบบเหมา แบบเหมาบ่ต้องฟ้าว แบบรายวันจั่งฟ้าว
เดี๋ยวไล่วันบ่ต้องฟ้าว
เมาเมาแล้วเฝ้า
เฮ็ดเมาก็วันนั้นไงคือ
เมาฟ้าว
เออเนาะเออ
ในคลิป
มันคนละอย่างกัน
เฮ็ดรายวันจังบ่
อันนี้มัน อันนี้มันรายวันมันบ่คุ้ม
เฮ็ดรายวันเอาหลายๆมื้อแหมอืม
ไปว่านจ้าบัดนี้หญ้าซ้ำนั่นหนึ่งเฮ้ยมาเจียงใส่คนอยู่ ข่อยว่าจั่งสิ ข่อยว่าให้
มื้อใดกะ
กูกับ กูกับมึงกับบ้าน
มื้อใดกะซื้อแล้วไป ซื้อ
อี
กูกับบ่
แล้วไปของสู
ออคือบ่มาพุ่นน่ะโอ้ยอีออมันเป็น
เอาเดี๋ยวนี้สุดขากูจะติกูเอาสิละไป
ธุระมัน
แล้วไป
ว่าละปะ
ก็บอกเล่าคือ
ซอยนี่
โต
กัน
ขนาดเฮาหลายๆนี่เฮาเด็นั่นคือกัน
มันคือว่าเอิ้นอีออพุ่นน่ะอีออสิไปเอาเงินลูกโรงเรียน
มันก็ว่าปลาไหลเจ้าก็ ระดมพ้นมือเดียวเสาร์อาทิตย์หมุนหมู่นั่นช่องยุ่งหมู่นั่น
ครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยเด้ อ